สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้นำเอาสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง
Did you get ready in the dark or something?
สรรพคุณ และประโยชน์ของต้นแค 43 ข้อ
'Cause you look like a beautiful nightmare.
หรือดอกแคนะครับ ลักษณะของต้นแคนะครับ
Don't you know?
ต้นแคหรือต้นดอกแค เชื่อกันว่ามีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียนะครับ หรือในแถบเอเชียตะวันเฉียงใต้นะครับ โดยจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง แต่กิ่งก้านสาขามากนะครับ ไม่เป็นระเบียบ มีความสูงประมาณ 3-10 เมตรนะครับ เนื้อไม่ อ่อนนะครับ
Don't judge me.
ที่เปลือกต้นเป็น
I just wish you knew.
สีน้ำตาลปนเทา เปลือกหนาและมีรอยขรุขระแตก เป็นสะเก็ด
That's just like you.
สามารถเจริญเติบโตได้ทั่วไปในเขตร้อนชื้นนะครับ เป็นต้นไม้ที่โตเร็ว สามารถปลูกได้ทุกที่และมักขึ้นตามป่าละเมาะ หัวไร่ปานานะครับ มีอายุราวๆ 20 ปี แต่ถ้าเก็บกินใบบ่อยๆ จะทำให้ต้นมีอายุสั้นลง และต้นแคจะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด สำหรับในบ้านเราจังหวัดที่มีการปลูกต้นแคเพื่อการค้านั้นได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ สุพรรณบุรี และกรุงเทพนะครับ เรามาฟังสรรพคุณของแคกันต่อนะครับผม ดอกยอดอ่อนนะครับ อุดมไปด้วยวิตามิน ซึ่งมีส่วนช่วยต่อต้านและยับยั้งมะเร็ง เพราะในสารมีฤทธิ์ช่วยยับยั้ง การก่อ
I think they're really cool.
กลายพันธุ์นะครับ สามารถช่วยลด ความ เสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
Yeah, that's what I said. You break it, you bought it.
2. ดอกนะครับ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ให้กับร่างกายช่วยป้องกันและรักษาอาการหวัดได้นะครับ 3 นะครับ ใบสดดอกโตเต็มที่นะครับ ช่วยดับพิษร้อนในร่างกาย แก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับ 4. เปลือกต้นนะครับ ช่วยคุมธาตุนะครับในร่างกายได้นะครับ 5. ช่วยในเรื่องความจำ ป้องกันการเกิดเนื้องอก บรรเทาอาการไข้ ปวดโลหิตจาง 6. ช่วยบำรุงรักษาสายตาเนื่องจากมีเบตาแคโรทีนนะครับ ที่ร่างกายสามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ได้นะครับ 7. ช่วยแก้โรคตาบอดตอนกลางคืนด้วยการใช้ใบสดนะครับ 20 กรัม เทน้ำเดือด 1 ลิตร ทิ้งไว้ 15 นาทีนะครับ แล้วกรองเอาใบแคออกนะครับ นำมาดื่มแก้อาการได้นะครับ 8. ช่วยบำรุงและเสริมสร้างกระดูกและฟันนะครับ เนื่องจากอุดมไปด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะครับ 9. ดอกแคมีสรรพคุณช่วยแก้ไข้ ลดอาการไข้ ถอนพิษไข้ในร่างกาย ช่วยแก้ไข้หวัดหัวลมนะครับ หรือไข้เปลี่ยนอาการ เปลี่ยนฤดู 10 นะครับ น้ำคั้นจากรากใช้ผสมกับน้ำผึ้ง ใช้ดื่มก่อนอาหาร 1 ชั่วโมงนะครับ ในช่วงเช้ากลางวันและก่อนนอน ใช้เป็นยาขับเสมหะ ลดอาการไอ แก้ร้อนใน
Did you get ready in the dark or something?
แก้ไข้ลมหัวได้นะครับ
'Cause you look like a beautiful nightmare.
11 ใบนะครับ ช่วยบรรเทาอาการของโรคลมบ้าหมู ด้วยการใช้ใบสด 20 กรัม เทน้ำเดือด 1 ลิตร ทิ้งไว้ 15 นาที แล้วกรองเอาใบแคออกนะครับ นำมาดื่มก่อนอาหาร 1 ชั่วโมง ในช่วงเช้า เย็น และก่อนนอนนะครับ 12 ช่วยแก้อาการปวดและหนักศีรษะ ด้วยการใช้น้ำคั้นนะครับ ที่ได้จากดอกและ ใบ
Don't judge me.
แคนำมาสูด
I just wish you knew.
เข้าจมูก เพื่อช่วยบรรเทาอาการได้นะครับ 13 ยอด อ่อนใช้รับประทานแก้อาการปวดศีรษะข้างเดียวนะครับ
That's just life.
14 ช่วยรักษาหลอดลมอักเสบ ไซนัสอักเสบ ด้วยการใช้ดอกแคสด 20 กรัม นำมาเคี้ยวกับน้ำ 1 ลิตรนะครับ ประมาณ 15 นาทีกรองเอาแต่ดอกแคนะครับ แล้วนำน้ำมาดื่มก่อนอาหาร 1 ชั่วโมง ในช่วงเวลาเย็น และช่วงก่อนนอนนะครับ 15 ช่วยแก้อาการปวดฟันลำมะนาด ด้วยการใช้เปลือกแคนำมาต้มผสมเกลือ ให้เค็มจัดแล้วนำมาอมนะครับ 16 ช่วยรักษาปากเป็นแผลแก้อาการร้อนใน จนปากลิ้นเปื่อย ด้วยการใช้เปลือกแคชั้นในนะ ครับสุดที่มีสีน้ำตาล
I think you're really cool.
อ่อนๆนำมาเคี้ยว
Yeah, that's what I said.
3-5 นาที แล้วคายทิ้งวันละ 2 ครั้ง
Break it.
ไม่เกิน 3 วันก็จะหายจากอาการนะครับ 17 ดอกใบ ชาวอินเดียใช้น้ำนะครับ ที่คั้นจากดอกหรือใบ นำมาสูดเข้าจมูก รักษาโรคริดสีดวงในจมูก ทำให้น้ำมูกออกมาได้นะครับ 18 เปลือกของต้นแค น้ำมาคั้น เป็นน้ำรับประทานช่วยแก้อาการท้องร่วง แก้ท้องเดิน แก้โรคบิด มีตัว แก้มูกเลือดได้นะครับ 19 ช่วยแก้ตานขโมยด้วยการใช้แคทั้ง 5 ส่วน อย่างละ 1 กรัม แล้วใส่น้ำพอท่วมยานะครับ หลังจากน้ำต้มให้เดือดประมาณ 5-10 นาที แล้วนำมากินครั้งละ 1 ช้อนโต๊ะ วันละ 3 ครั้งประมาณ 15 วัน 20 ช่วยทำให้เจริญอาหารเนื่องจากรสขมของดอกแคช่วยกวาดล้างเมือกในช่องปาก ทำให้ลิ้นเสียความรู้สึก แต่ทำให้อยากอาหาร ทำให้รับประทานอาหารได้มากขึ้น 21 ดอกใบสรรพคุณดอกแคช่วยในการขับถ่ายป้องกันอาการท้องผูก 22 ใบฝัก ใบแคใช้รับประทานช่วยทำให้ระบาย หรือใช้ฝักแคสด 20 กรัม นำมาเคี่ยวกับน้ำ 1 ลิตร ประมาณ 30 นาที กรองเอาฝักออก นำมาดื่มก่อนอาหาร 1 ชั่วโมง ในช่วงเช้าเย็นและก่อนนอน 23 ใบ ในประเทศอินเดีย ใช้ขับพยาธิด้วยการใช้ใบสด 20 กรัมเทน้ำดื่ม 1 ลิตร ทิ้งไว้ 15 นาที แล้วกรองเอาใบแคออก นำมาดื่มก่อนนอน 1 ชั่วโมง ในช่วงเช้า เย็น และก่อนนอน 24 ดอก
Don't judge me.
ใบ ในประเทศอินเดีย
Just wish he knew.
ใช้บำรุงและรักษาตับด้วยการใช้ดอกแคสด 20 กรัม
That's just like you.
นำมาเคี่ยวกับน้ำ 1 ลิตร ประมาณ 15 นาที กรองเอาแต่ดอกแคออก แล้วนำมาดื่มก่อนนอน 1 ชั่วโมง ในช่วงเช้า เย็น และก่อนนอน 25 ราก ในประเทศอินเดีย ใช้แก้อาการอักเสบ ด้วยการใช้รากสด 20 กรัม นำมาเคี่ยวกับน้ำ 1 ลิตร ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วกรองเอารากออก ใช้ดื่มก่อนอาหาร 1 ชั่วโมง ในช่วงเช้า เย็น และก่อนนอน 26 ใบ ในประเทศอินเดียใช้บรรเทาอาการของโรคเกาต์ด้วยการใช้ใบสด 20 กรัม เทน้ำเดือด 1 ลิตร ทิ้งไว้ 15 นาที แล้วกรองเอาใบแคออก นำมาดื่มก่อนนอน 27
I think you're really cool.
เปลือกต้นนำมาใช้ภายนอก สามารถใช้ทำเป็นยาล้างแผล
Yeah, that's what I said.
ชะล้างบาดแผลได้ ด้วยการใช้เปลือกต้น
Break it, you got it.
นำมาต้มกับน้ำเดือด 15 นาที ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วนำมาใช้ล้างแผลวันละ 3 ครั้ง 28 ช่วยรักษาแผลมีหนองด้วยการใช้เปลือกต้นแคแก่ๆนำมาตากแห้งแล้วฝนกับน้ำสะอาดหรือน้ำปูนใสใช้ทาแผล เช้าเย็น ก่อนทาควรใช้น้ำต้มจากเปลือกแคล้างแผลก่อน จะช่วยทำให้แผล หายเร็วยิ่งขึ้น 29 ใบสดนำมาตำละเอียดใช้พอกแก้อาการฟกช้ำได้ 30 ในประเทศอินเดียมีการใช้ใบอ่อนเป็นอาหารเสริมบีตาแคโรทีน ในผู้ที่ขาดแคโรทีนอยด์ พบว่าหลังจากได้รับอาหารเสริมใบแค จะมีปริมาณแคโรทีน ในซีรั่ม เพิ่มขึ้นในวันที่ 7 31 ใบ ในหนูทดลองที่รับยาและสารสกัดจากใบแคจะมีปริมาณของระดับคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ ฟอสไฟ ไลพิด และกรด ไขมัน อิสระต่ำ กว่าหนูทดลองในกลุ่มที่ได้รับยาเพียงอย่างเดียว 32 สารสกัด จากใบแคช่วยทำให้ปริมาณ ของสารต้านอนุมูลอิสระใน กระแสเลือดของ
Did you get ready in the dark or something?
หนูทดลอง กลับสู่
'Cause you look like a beautiful nightmare.
สภาวะปกติ ครับก็จบไปนะครับสำหรับ สรรพคุณของต้นแคและดอกแคนะครับ
Don't you know?
จริงๆแล้วก็ใช้ได้ทั้งต้นแล้วนะครับ ประโยชน์และสรรพคุณเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาฟังประโยชน์ของแคกันต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ 1นะครับประโยชน์ของต้นแคนิยมปลูกไว้เป็นรั้วบ้าน ปลูกตามคันนาริมถนนข้างทางและปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะครับ
Don't judge me. I just wish he knew.
2. แคเป็นพืชที่มีจุลินทรีย์ ที่ปมรากนะครับ
That's just like him.
เมื่อจับกับก๊าซไนโตรเจน ในอากาศจะผลิตเป็นปุ๋ยที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ต้นแคจึงเป็นพืชที่ช่วยบำรุงดิน ไปได้ในตัวเลยนะครับ 3. ใบใช้เป็นอาหารสัตว์ เลี้ยงโคกระบือได้นะครับและเป็นที่ชื่นชอบของโคกระบือด้วย 4. ไม้ใช้ทำเป็นฟืนหรือเชื้อเพลิงได้ 5. ลำต้นนิยมนำมาใช้ในการเพาะเลี้ยงเห็ดหูหนูได้ดี 6. ประโยชน์ของดอกแค ฝักอ่อน ยอดอ่อน และใบอ่อนสามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้หลากหลายเมนู ดอกแคเช่น แกงแค แกงส้มดอกแค ดอกแคสอดไส้ ดอกแคห่อกุ้งสด แกงเหลืองปลากระพงแกงจืดดอกแค
I think they're really cool.
โอ้ อีกมากมายนะครับ
Yeah, that's what I said.
7. สำหรับชาวอีสานนิยมนำดอกแคและยอดอ่อน มานึ่งหรือย่างรับประทานร่วมกับลาบก้อยแจ่ว และดอกยังนำมาปรุงเป็นอาหารประเภทอ่อมอีกด้วยนะครับ 8. บ้านเรานิยมกินดอกและยอดอ่อน แต่สำหรับประเทศอื่นๆ บางประเทศจะนิยมกินดอกแคสด หรือนำมานึ่งเป็นสลัดผัก ส่วนฝักจะใช้รับประทานเหมือนกับถั่วฝักยาวเลยนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับประโยชน์และสรรพคุณของต้นแคและดอกแคนะครับ มีมากมายไม่แพ้ชนิดอื่นเลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ